ผุนครับเสียงเขาควักแล้วทางบน เบิ่งก่อน พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย เต้นดงๆแต่ละตัวงามตัวงามตัวงามพุ่น
สวัสดีครับผม อยู่กับมาร์คอิสานสายล่าเนาะมื้อนี้พาไปยามบ่วงครับใส่ไว้หลังบ้านเลยเนาะ ขี่มอไซค์ไปครับอ้อมไป หมานที่เฮาเนาะ <coughs> ใส่ไว้ประมาณยี่สิบหลังนี่ครับ นี่ครับก็สิเอาตอกไปนำเนาะ จักได้บ่บุล่ะแข็งๆแน่นะครับตอก ไปครับก็สิบ่ได้เว้าหลายครับสิพาไปเลยนะครับ
ติดหลังบ้านเลยเนาะ ขี่รถมาแป๊บเดียวครับ เอา เปิดอารมณ์แล้วครับมา ไปครับไปเบิ่งกัน เห็นบ่เห็นจั่งใดก็ขออภัยเด้อครับยามมื้อคืน ขวกคากขวกคากจากตู้บ่ บ่วงจักพันบ่ค่อยมาเบิ่งเดี๋ยวหมาเห่าเนาะไปพุ่นละ พุ่นครับเสียงเขาควักแล้วทางบน เบิ่งก่อน พุ่นพุ่น พุ่นพุ่น พุ่นพุ่นโอ้ย เต้นดงๆแต่ละ จะขาดบ่ โอ้ตัวงามตัวงามตัวงามพุ่น โอ้ยตัวงามเลยครับเรียบร้อยแล้วแต้มแรก เสร็จแล้ว เห็นบ่ หนูแม่ครับ อืม ขวกขวกออกตะเวนอยู่ครับหัวกระทุ่มนิดๆนี่แหละ หัวกระทุ่มครับโอ้ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ มันมาแล้วใส่ไปนี่ อีกหลายหลังอยู่ทางหนึ่งอีกอาจจะเป็นหนูขั้วเหรอครับแม่น ขั้วนั่น อ๋อ ใส่บูบ่วงหาเบิดก่อน โอ้ออกตะเวนอยู่หนู ว่าแล้ว พี่ครับพี่ครับทางหนึ่ง แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่เนาะ ถุงก็บ่ได้เอามาใส่บัดนี้ เดี๋ยวเอาหนูไปเก็บก่อนครับผมอย่ามันขาดเนาะ หนูไปเก็บก่อน
ไปครับผม <coughs> หาเยี่ยมบ่วงหนูตอนเช้าครับ หนาวแห้งครับ เป็น แมวหลายหลายครับอยู่นี่นี่แหละครับไม้เมื่อคืนนี่ ติดบ้านเลยเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นบ้านคนเบิดเลย ไปครับเบิ่งกันจักหลังบ่ คิดว่าพานหลายอยู่ อีถืออีกบ่เท่านั้นล่ะมีตัวหนึ่งโดดออกมานี่แหละเมื่อคืนนี่ โอ้บ่ผ่านครับเพิ่นเซยเก่าอยู่ บ่ผ่านครับหลังนี่ ทั้งแมวทั้งหมาก็หลายหลายครับอยู่นี่ นั่นที่ครับโอ้ลูกหนู ไว้นี่ก่อนเนาะ หลังหนึ่งทางไหนวะ แล้วครับเมื่อคืนนี่มันติดอยู่ฝุ่นเนาะ ติดอยู่ทางฝุ่นเนาะครับ มันโดดออกมาจากหัวแล้วเมื่อคืน ลืมแย่งมากกว่านะเอาปืนลมมาอย่างดีบ่ได้ยิงซ้ำโดดเข้าหูก่อนครับ นะครับหวยมัน หนู พกแล้วมั้ง ตำบ่วงบิดเบิด แล้วบ่ อุ่นหลังหนึ่งบ่ผ่านอีก อีกครับผมว่ามันบ่ติด มันมันว่ามันอิหยังลูกหนูบ่ โอ้ อีหลีอะ หนูครัวอีกแล้วห้องยาตอนแรกตัวแรกกันหนูท้องขาวครับ ว่าแล้วลูกหนูว่ะ แปดมิลลิลิตรจังซี่ เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ ทางหุ่นก่อน เราก็มาสรุปผลงานกันแล้วนี่แหละ <coughs> เช้านี้ สองตัวนั่นบ่แม่นครับ สองตัวน้อยๆบ่แม่น นี่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเมื่อคืนนี่ งามๆครับตัวนี้ แล้วก็พลาดตัวหนึ่งครับเมื่อคืน ยิงบ่ทันครับ เอาไว้ลุ้นกันดีครับ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมานครับพอได้ พร้อมอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีครับผม